สวัสดีครับ พระที่ท่านเห็นอยู่นี้จัดได้ว่าเป็นพระอีกพิมพ์ทรงหนึ่งที่มีความเก่านะครับ เป็นพระร่วงสนิมแดง ที่งดงามอีกองค์หนึ่งนะครับ พระองค์นี้น่าจะมีความเก่าไม่ต่ำกว่า 700 กว่าปีนะครับ ที่ขอบด้านข้างขององค์พระจะมีรอยหยักนะครับ น่าจะจำลองมาจาก เปลวรัศมีนะครับ พื้นผิวขององค์พระจะมีการปะทุจะมีการเดือดนะครับ จะมีการระเบิดขึ้นจาก เนื้อในขององค์พระ นี่คือธรรมชาตินะครับ จะมีสนิมไขขึ้นมานะครับ สีแดง จะมีหลากหลายสี ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ไม่ใช่มีแต่สีแดง ส่วนมากนะครับ หลายๆท่านก็จะเรียกเป็น คำเดียวกันนะครับ ว่าเป็นพระร่วงสนิมแดงแต่จริงๆแล้วนะครับ จะมีหลากหลายนะครับ ด้วยกาลเวลาและก็ การงอกการเกิดของสนิมไม่เท่ากันนะครับ จะมีหลากหลายสี มีทั้งสีแดง สีส้ม สีเหลือง และก็สีขาวนะครับ เกิดจากสนิมไข ที่มีการงอกไม่เท่ากันนะครับ นี่คือกาลเวลา พื้นผิวขององค์พระจะมองทะลุนะครับ น่าจะเกิดจากการหล่อหลอม นี่คือธรรมชาตินะครับ โดยแท้ ที่ขอบด้านข้างขององค์พระนะครับ จะมีการงอกของสนิมขึ้น ที่ขอบด้านข้างดูเป็นธรรมชาติเช่นเดียวกัน ใช่ว่าจะเกิดแต่ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ด้านขอบด้านข้างขององค์พระก็จะมีการ แตกปริและก็มีการงอก ของสนิมแดงได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนด้านหลังขององค์พระก็จะคล้ายๆกับรางปืนแต่ไม่ใช่ องค์นี้จะมี ร่องที่ใหญ่กว่านะครับ เดี๋ยวผมจะนำเอาพระองค์นี้ขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชม เมื่อขึ้นกล้องขยายสูงนะครับ จะเห็นได้ว่า มีสนิมไขนะครับ ขึ้นมาปกคลุมที่พื้นผิวขององค์พระ และก็จะมีลายมุ้งหรือว่าลายตะข่ายนะครับ นี่คือธรรมชาติ จะเห็นการเกิดของสนิมนะครับ มีหลากหลายสีเหมือนที่ผมบอกนะครับ มีสีแดง สีส้ม สีเหลือง แล้วก็สีขาวนะครับ เป็นการงอกเกิดที่ ไม่เท่ากันนะครับ ด้วยกาลเวลา และก็ความเป็นธรรมชาตินะครับ จะมีการทับซ้อนและก็มีการงอกแทรก กันขึ้นมานะครับเป็นชั้นๆนี่คือความเก่านะครับความเป็นธรรมชาติ ค่อยๆดูไปนะครับ พระองค์นี้เมื่อขึ้นกล้องขยายสูงก็จะดูเพลิน จะมีพื้นที่ ให้ดูมากมายนะครับ จะเห็นถึงการเกิด ของสนิมนะครับ หลากหลายสี ไม่ใช่ว่าจะเกิดได้ทีเดียวนะครับ ต้องใช้เวลาการงอกการเกิด แต่ละวาระแล้วก็ แต่ละเวลานะครับเป็นการเกิดที่ไม่พร้อมกัน นี่คือความเป็นธรรมชาติจริงๆ จะมีไข่นะครับสีขาวๆขึ้นมา แซมที่สนิมนะครับ แล้วก็จะมีเม็ดเล็กๆนะครับคล้ายๆกับเม็ด